ที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราช ตั้งอยู่ในพื้นที่ หมู่ที่ 2 ตำบลยางสีสุราช อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่บริการจำนวน 7 ตำบล 91 หมู่บ้าน มีประชาชนทั้งสิ้นจำนวน 34,911 คน โดยมีนายไพฑูรย์ เกตแก้วเกลี้ยง ดำรงตำแหน่ง นายอำเภอยางสีสุราช ที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราช ประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร ฝ่ายความมั่นคง กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม สำนักงานอำเภอ และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ โดยมีทางลาดสำหรับรถเข็น มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้ารับบริการ และมีจุดบริการที่อำนวยความสะดวก ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการ เพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีการออกแบบการจัดเก็บเอกสารให้สะดวกต่อการใช้งานและให้บริการได้อย่างรวดเร็ว จัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีมุมที่นั่งสำหรับพักรอ มีน้ำดื่ม กาแฟ Wi-Fi ฟรี คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล สำหรับให้บริการที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการผู้รับบริการ มีการจัดภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียวหน้าที่ว่าการอำเภอ เพื่อให้มีจุดพักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชนผู้มารับบริการ มีห้องน้ำสำหรับประชาชนและผู้พิการที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีระบบบัตรคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดประเมินผลความพึงพอใจของผู้รับบริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้รับบริการ มีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่เป็นการเฉพาะและเหมาะสม มีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของประชาชนผู้รับบริการที่ครอบคลุมทั้ง 6 ประเด็น ประกอบด้วย 1. ประเภทงานบริการ 2 วันและเวลาเปิดให้บริการ 3. สถานที่ให้บริการ 4. ความยากง่ายในการเข้าถึงที่ว่าการอำเภอยางสีสุราช 5. สิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญ 6. การรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงการให้บริการให้เป็นไปตามความคาดหวังของผู้ใช้บริการ มีป้ายบอกขั้นตอนและระยะเวลาการปฏิบัติงาน มีการให้บริการข้อมูลข่าวสาร การให้บริการทางแอปพลิเคชันกลุ่มไลน์ต่างๆ Facebook ที่ทำการปกครองอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีการแจ้งเตือนการให้บริการและระบบสถานะผู้รับบริการ เช่น การแจ้งเตือนใบอนุญาตการขายทอดตลาดและค้าของเก่า การแจ้งเตือนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การแจ้งเตือนเด็กอายุ 7 ปี บริบูรณ์ทำบัตรประจำตัวประชาชน การจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการคนชรา เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้ารับบริการ มีระบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ทางช่องทางออนไลน์ การติดตามผ่านกลไกผู้นำหมู่บ้าน เช่น การประชุมประจำเดือน กลุ่มไลน์กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหา มีระบบการสอนงานแบบพี่สอนน้องให้สามารถเรียนรู้และปฏิบัติงานได้โดยเร็วและมีคุณภาพยิ่งขึ้น สนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมหลักสูตรปฏิบัติงานของส่วนกลาง เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ มีการจัดประชุมแผนบริหารให้ทันต่อสถานการณ์ภัยพิบัติ และแผนป้องกันและลดอุบัติเหตุ รวมทั้งมีการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่อง BCP ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน นอกจากนั้นหน่วยงานยังประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจกับแผนบริหารความต่อเนื่องให้กับประชาชน
ที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราชมีความมุ่งมั่นในการให้บริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีข้อจำกัดในด้านเวลาสถานที่ เราพัฒนาคุณภาพของบุคลากรในการให้บริการให้ทันโลกทันสมัยทันท่วงที มีความพร้อมในการให้บริการในทุกด้าน อย่างต่อเนื่องโดยทีมงานที่มีคุณภาพพร้อมให้บริการอย่างเสมอภาคทั่วถึงและเป็นธรรม
ที่ทำการปกครองอำเภอยางสีสุราช พร้อมเดินหน้าและพัฒนาการบริการให้แก่พี่น้องประชาชนมุ่งสู่มาตรฐาน GECC ศูนย์ราชการสะดวก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน